ความร้อนของสภาพอากาศเนี่ยนะคะพูดตอนไหนก็ไม่อินเท่ากับพูดตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแบบนี้
อืม
<laughs> มันร้อนจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนอย่างเราๆท่านๆคุณผู้ชมคะร้อนขนาดนี้ลิงก็เดือดร้อนลิงแสมขนสีทองที่วนอุทยานแห่งชาติโกสัมพีอำเภอโกสุมพิสัยนะคะที่จังหวัดมหาสารคามโอ้ยมันร้อนจัด
เออ ค่ะ ค่ะ
จนมันเนี่ยยกพวกบุกเข้ามาในชุมชน
อืม
สุดท้ายใครเดือดร้อนก็คนเดือดร้อนเพราะว่าลิงมันพากันไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไปรื้อไปค้นสิ่งของในบ้านเรือนบ้างตามกองขยะบ้างคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นทุกวันค่ะภาพแบบนี้นะคะชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยคือเขาก็สงสารแหละนำน้ำเอ่ยอาหารเอ่ยไปวางไว้ให้มันนะคะแต่มันก็ไม่ไหวอะค่ะสัญชาตญาณลิงอะ
ค่ะ อืม
มันกินหมดหรือไม่หมดก็แล้วแต่มันก็เข้าไปในบ้านเขา
อืม อะ ดูสิ
ไปรื้อค้นอยู่ดีสุดท้ายก็ไม่พ้นความเดือดร้อนปิดประตงประตูนี่ไม่รอด
นะ
ปีนป่ายเข้าไป
อันนี้ย้ำนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ที่มหาสารคามไม่ใช่ที่ลพบุรีนะคะแต่ว่าความเดือดร้อนอ่ะอาจจะคล้ายๆกันแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าสำหรับวนอุทยานที่นี่เนี่ยนะคุณผู้ชมเนื้อที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่
ค่ะ
คือมีข้อมูลบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะของมหาสารคามด้วย แล้วที่วนอุทยานโกสัมพีเนี่ยมีลิงแสมขนสีเทากับขนสีทองอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะประเภทขนสีทองเขาบอกมีแห่งเดียวที่นี่เลยนะ มีอยู่มากกว่า แปดร้อย ตัว เพราะฉะนั้นชาวบ้านเลยบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลหน่อยทั้งปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน แล้วก็ความเดือดร้อนของลิง หาน้ำหาอาหารมาให้มันกินหน่อย มันจะได้ไม่ต้องลงมาสร้างความเดือดร้อนในชุมชนแบบนี้
เครียดนะคะยิ่งร้อนอยู่แล้วด้วยนะคะ
เครียดโอ้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ